สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีสมาชิกใหม่ของบ้าน มาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันนะครับ แมวหน้าโหดโหมดเถื่อนตัวนี้มีนามว่า อ๊อดแอ๊ด หล่อนน้อย นิสัยส่วนตัวของเจ้านี่นะครับ จะเป็นแมวที่เข้าคนอื่นได้ง่ายมากๆ ผมวงเล็บตัวใหญ่ๆเลยนะครับว่าเข้ากับคนอื่นได้ง่ายมากๆ ไม่ใช่คนในบ้านนะครับ สำหรับพฤติกรรมของมันเวลาที่อยู่บ้านนั้น ก็ดูตามคลิปเลยครับผม มันกัดหมดครับ ไม่สนว่าคุณจะเป็นคนให้ข้าวให้น้ำ ไม่สนว่าคุณจะเป็นลูกเมียใคร มันกัดไม่ปล่อยครับ ทุกวันนี้ผมยังสงสัยอยู่เลยว่าผมเลี้ยงแมวหรือเลี้ยงสิงโตกันแน่ ตอนนี้มันโดนแม่ไล่ออกมานอนนอกห้องครับ ถามว่าเจ้านี่มันเคยสำนึกผิดไหม ผมบอกเลยว่าไม่ นี่คือแขนของแม่ผมครับ ที่แผลเก่ายังไม่หาย ได้แผลใหม่มาอีกแล้วครับท่าน หน้าตาแอ๊บแบ๊วของมันนั้นเหมือนจะไม่มีพิษมีภัยนะครับ แต่จริงๆแล้ว <laughs> นี่ก็เป็นเวลาสามทุ่มแล้วนะครับ เจ้าอ๊อดแอ๊ดจะต้องเข้านอนแล้ว มันนอนกับผมไม่ได้ครับ เพราะว่ามันลุกมากลางดึกกัดไข่ผมนั่นเอง แล้วเจอกันพรุ่งนี้ตอนหกโมงเช้านะครับ นี่ก็เป็นเวลาหกโมงเช้าแล้วครับ แม่ผมก็จะพาไปเดินเล่นเหมือนเดิม เจ้าอ๊อดแอ๊ดต้องมีเชือกแบบนี้นะครับ ไม่มีเชือกไม่ได้ มันวิ่งแบบเรียกไม่หันเลย ที่นี่ก็เป็นสวนในหมู่บ้านครับ ไม่ได้ไปไหนไกล ทุกคนที่นี่ต่างรู้จักอ๊อดแอ๊ดดีครับ เพราะมันไล่กัดหมากัดแมวที่นี่เป็นประจำ ทุกคนต่างให้ฉายามันว่า อ๊อดแอ๊ด แมวเปรต หลังจากอ๊อดแอ๊ดได้วิ่งเล่นอย่างหนำใจแล้วนะครับ ก็ต้องกลับไปทำภารกิจสำคัญให้แม่ทุกวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกของทุกเดือน นั่นก็คือจกหวยนั่นเอง ในวงการหวยใต้ดิน อ๊อดแอ๊ดมีฉายาว่า อาจารย์สุย ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะครับ สวัสดีครับ